แต่เช้าเลยเวนเอ้ย ปิดประตูแล้วนาฬิกาหล่นมาแตกนะครับผมก็งงว่านาฬิกาหล่นได้ยังไงมันแขวนอยู่ตรงนั้นของมันตั้งแต่ชากบางกล่องแล้วนะครับ โอเคครับผมสวัสดีชาวสุดเป่าท่านด้วยนะครับวันนี้อีกเช่นเคยนะฮะไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างกับชีวิตผมนะครับผมไปทำงานเหมือนเดิมนะฮะใครที่กำลังทานข้าวอยู่ขอให้ทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะครับผมไปเจอกันที่ออฟฟิศใหม่ ออฟฟิศเก่าออฟฟิศปัจจุบันไป ไปสิไปเลยจะไปไหนก็ไป ไอ้บ้า
Race your irresistible ambition.
ช่องแคบมะละกา ลืมของ เดี๋ยว อันนี้คือ this is หมูกรอบใช่ไหมวันนี้เมนูหมูกรอบแต่ว่าเมนูเมื่อวานก็ยังอยู่นะมีใครหิวไหมกินเมนูเมื่อวานก่อนไหมไอ้แล้วไม่ทิ้งกันเลยเวนเน่าหมดแล้วไอ้ปอ มึงใส่กางเกงเอวอะไรมึงมาลองใส่อันนี้ดิ มึงใส่กางเกงอะไรอยู่ใส่สแล็ก
ใช่ใช่
อ่ะลองอันนี้
ได้
อันนี้ของโบคอมถอดเลยไอ้มองกูไม่รู้กางเกงเบอร์อะไรมึงเอากูเอาเสื้อให้มึงเสื้อของโบคอม
ขอบคุณครับ
อ่ะถ้าเกิดใส่ได้เอาใส่ไปด้วยลองดิลองดิเป็นไง
ใส่เข็มขัดนะ
พอดี
พอดีพี่พอดี
โอ้โหไอ้สัตว์เหมือนจับวางเป็นไงสวยไหม
สวยครับพี่สวย
เออเข็มขัดนั้นให้ให้ให้
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
พอดีครับพี่
เออสวยเข้าป่ะ เยี่ยมไอ้โก้
ครับผม
กระเป๋าดิกกี้
อุ้ย
มึงใส่อะไรอยู่มึงไปของอะไรอยู่
อันนี้ใส่ของเซฟวันร้อยเก้าเก้า
เอาดิกกี้ไป
อุ้ยผมครับ
เอออ่ะแล้วก็เดี๋ยวโอนให้พี่คนละพันห้าแล้วกัน
อุ้ยรถ อุ้ย
กางเกงก็เล่าไปต่อคืนแล้วนะพี่
หยอกหยอกหยอกอ่ะเช่นเคยครับเดี๋ยวก็รอคนมาครบแล้วเดี๋ยววันนี้ไปถ่ายทุ่งนาเหมือนเดิมนะฮะ คุณใช่เจ้าของคนทำน้ำพริกลุง
อีกแล้วเหรอ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมกินแล้วฟันผุครับ
เอาฟันเป็นแมงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นหน่อยๆเอ้ามันอุดตันแล้วผมก็กินของคุณเข้าไปแล้วมันก็แสบอะครับผมทำมันทำให้กระกำเริบอะครับ
เอาอุดตันนะดิ ไม่ได้ครับคุณต้องผสมกับข้าวด้วยคุณกินเพียวๆไม่ได้
ทำไมครับ อ๋อผมกินน้ำพริกแล้วมันก็ทำให้ฟันผมผุ
ใช่ครับ
ผิดที่ผมคุณว่าผู้บริโภคอีกแล้วเขาว่าผู้บริโภคอีกแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
เหมือนเดิมเจอทุ่งนา ทำไมเขาไม่ออกไปไหนสักทีเนี่ยฮะ
<laughs> แต่พี่อ่านเสียงน่ารักจังอะ
บีบแกล้งเขา What? What? Fuck you! Go go!
Fuck you No volume no
เอาไปเข้าดูไทยแลนด์
Thailand welcome welcome to you volume no good
พอมาที่นี่ก็พูดได้คำเดียวนะครับผมว่าร้อนร้อนชิบหายโอเคยังไม่มีใครมานะครับหลายคนจะถามว่าไออองตองไปไหนนะครับอองตองไปกดบัตร BLACKPINK ครับน่าสงสารมากไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับแล้วก็ไปนั่งรออยู่ตอนนี้โอเคเราคนมาครบเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Say hi ค่ะทุกคนอุ้ยสวัสดีค่ะ ป้าโอ้มียายมาหา นี่นะคะ คุณแม่มาเที่ยวหา โอ้โอ้โอ้ดีใจ ดีใจ
โอ้ยดีใจจัดเลยโอ้ยดีใจ้จัดเลย
โอ ย เนี่ยนะคะ เวลาแบบมีเพื่อนหรือมีใครมาบ้านเขาก็จะแบบ alert แบบนั้นทุกคน โอเค ในตอนนี้เฟิร์นก็จะกินข้าวนะคะนี่ กำลังเวฟโจ๊กที่พี่อาร์มซื้อมาให้นะคะ แล้วก็วันนี้น่าจะทำขนมฮ่าฮ่าอยากรู้แล้วสิว่าเฟิร์นทำขนมอะไรได้ โอเคค่ะ กินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน นี่นะคะทุกคนเวลาที่เรามีแม่มาอยู่ด้วยนะคะ แม่ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ปามาอะไรล่ะ จ้างในบ้านมาแพง โอ้โห อยู่เฉยๆ ไม่ค่อยจะเป็นหรอกเนี่ย ทุกครั้งที่แม่มาก็คือบ้านจะสะอาดมาก เขาจะแบบมากวาดมาถูอะไรของเขาเนี่ย เออ
และเมนูวันนี้ก็คือหมูกรอบนะครับผมกินคู่กับพริกกรอบรังสิตนี่เองนะฮะ
กรอบๆเหมือนกัน
กรอบๆเหมือนกัน
อร่อยเลยมื้อนี้
เออมากินข้าว จะทำอะไร
ลงมาตัวหนมมา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เหลืองอีกไอ้สัตว์
มึงจะทำอะไรมึงขอกรรมการก่อนหรือยัง
มาครับผมตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย มองมองเปลี่ยนกางเกงไก่แต้มดีกว่า
มึงจะลายทั้งตัวเลยแต้มใส่ริมด้วยนะ
ริมแดง
ริมชมพูริมชมพู
ริมนอกด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
thank you โอ้ยขอโทษนานมากแล้วที่กูไม่ได้ให้มันอยู่ในรถกูแบบว่าโคตรนาน
จริงเหรอ
มันคือเทียนเฮ้ยแกงนี่แกงนี่แกงนี้เป็นเทียนที่น้องเฟิร์นทำ
อ๋อ
ลองแกะดูมีเขาเรียกว่ามีอะไรวะกิมมิกอยู่ในนี้เป็นเดี๋ยวเพื่ออูด
อ๋อไฟไอ้นัททำเหรอ
มันจะ
ไม่ กูจะพูดถึงแฟนพี่นัททำไมล่ะ
ไม่เขาจะแบบว่าทำแบบว่าของ character แต่ละคนมาให้
อ่าเป็นเทียน
หอยอู๊ดห่อมาอย่างเงี้ยเหมือนห่อกัญชาไอสัตว์นะ character ทุกคน
วิ
มีดอกกัญชาด้วย
ขี้แค่
ของจริงมากของจริง
ไม่
ของจริง
ทำไมเค็มอ่ะเค็มทะเลอ่ะ
ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นไม่
ไม่ ดอกกัญชา
เฮ้ยเฮีย
ทำไมกูไม่มีฝาแบบนี้วะ
อ๋อไอ้นั่นไงเอาเอาทรายไปให้ไงวันนั้นอ่ะ
อ๋อก็เลยได้สายมันเอาฝาไปไม่งั้นกูเตะบอลไม่อะไรอ่ะ
ก็เลยเก็บเก็บฝาไว้
เฮ้ยแต่ไม่ไรแก้วกูสวยกว่าไว้โอ๊ต
เฮ้ยสวยว่ะ
เออ
ขิงด้วย
สวยมา
แก้วกูมีกัญชาไงมีน
ใช่อันนี้สวยตั้งใจทำมากแล้วให้สวรรค์อันหนึ่งสวรรค์แดกหมดแล้ว
เนี่ยเขาให้เอาไว้ตั้งโชว์ไว้จุด
สวรรค์ชอบแดกเทียน
เอาไอ้เหี้ย งั้นอย่างนี้ของสปอนมึงก็ใส่ยาบ้าเป็นเม็ดไปดิ
เอาใช่
ใส่มา
หล่นดูดหมดเลย
บอล
นี่ดอกเอ้าดอกกระจาของแท้ด้วยเหรอ
ของแท้
ของจริงตอนนั้นไอ้ดิวมันนั่งทีมอยู่ที่บ้านก็เลยหยิบมาอันหนึ่งมาใส่ไว้
เออ
กูว่ากูคงไม่ต่างกับสบอลหรอกนะ สบอลเทียมไปแดกกูเอาไปดูด
ดูดเทียนกัน
วูดดี้ดูด
จะดูดดูดเทียนกันแล้วเหรอเนี่ยไปสั่งได้นะครับผมอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เฟิร์นครับ
ปิกได้ยัง
ไปสั่งได้ที่เพจนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้นะฮะ
คนนี้ด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหลป้อง
ว่า
เมื่อไหร่มันจะมา
กำลังไปกำลังไป
ไปไหนอะไปไหนไปไหนมา
ไปเอาไอเปอร์ไปฉีดวัคซีนมา
ฉีดวัคซีนกูเอาสวอนไปฉีดเซรุ่มยังไม่เห็นนานเท่ามึงเลย
เซรุ่มของสวอนมันเป็นเซรุ่มกันในนี้งูแล่นเข้าสู่ดอนเมือง
แล้วรัดที่ไหนอะ
รัดที่คอไงการแล่นเข้าสู่ดอนเมืองอะ
ไม่ได้แล้วเหี้ย
ไม่ได้ ป้องป้องวางสายไปป้อง
เช้ามาแต่เช้าไอ้เหี้ยมาตั้งแต่เช้าไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ขั้นตอนต่อไปใส่เนย เสร็จแล้วตักใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ โอเค เราแช่แครกเกอร์ให้น้องเซ็ตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ ในระหว่างนั้นเราก็จะมาทำครีมชีสกันค่ะ น้ำตาลทราย นมข้นหวาน มะนาวค่ะ ในระหว่างที่ทำอยู่นะคะ ก็มีลูกค้ามานั่งรอ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า เราจะทำเค้กสุดแสนอร่อยให้นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้ากินไม่ได้นะคะ คุณลูกค้าลืมตัวไปหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวคนอันนี้ให้มันเหลวเป๋วแล้วเราก็ไปใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็โรยเอ่มนี่เลยบลูเบอรี่อันนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมข้ามไปเลยเลยกัน
ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะสมมติว่า จะไปย่างอย่างอันลองพูดแบบถูกที่สุดก็จะฟังแบบ
เสียงมันยังงี้งี้ด้วย
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
มันรู้อะไรวะ
จะไปง่ายอย่างอัน
อย่าไปทำอย่างนั้น
อย่าไปย่าอย่างอัน
เอออย่าไปย่าอย่างนั้น
แต่ว่า
อย่าไปย่าอย่างนั้น อย่าไปย่าอย่างนั้น อย่าไปย่าอย่างนั้น
มันก็มีเมโลดี้เมโลดี้หนึ่งอันนี้กูคนตีนอันนี้กูคนตีน
อยู่เหนือแล้วก็ตกไปไปนั่งอยู่บ้านเพื่อนอ่ะแล้วที่บ้านไอออมนี่แหละเขานั่งกูนั่งตรงกลางเขานั่งเชียงใหม่สองคนเหมือนกูดูปิงปองอ่ะ
ไม่ได้พูดอะไร หาจังหวะแทรกไม่ได้ด้วย
ทำแบบคิงคิงกับมาแหละ
เออ
คิงกับมาเลย
เนี่ยคือคนจะแบบคิงกับมาแหละคิงกับมาแหละอะไรกัน
เออเออ
คิงกับมาแหละ
เมโลดี้มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
คือถ้าเป็น
ไม่มึงก็มาสิมันน่าตีไหมวะถ้ามีคนท้ากูอย่างเงี้ย
แบบพอเสื้อตีห้าบอ
เออเนี่ยกูไม่กล้าตีไม่อยากตีตลกน่ารัก
เออ
ยังดูน่ารักไปภาษาเขาอ่ะ
คือถ้าภาษาเหนือคนคุยกันอ่ะมันจะแบบมันจะตีกันแบบอารมณ์ใส่แต่คนกลางพอมาคุยแบบอารมณ์น่ารักเลย
เดี๋ยวหาใส่ง่อนแจ๊ะละเนี่ยมันก็จะ
อันนี้กูไม่รู้เรื่องละ
เออแจ๊ะละ
ใส่จนง่อนตรงเนี้ยช้ำ
แจ๊งอน
แจ๊งอน
แจ๊ะละแจ๊ะแจ๊ะช้ำอะไรอย่างเงี้ย
แจ๊ะ
จะตบกันไหนทอยช้ำเลยใช่ไหมโอ้ยตบแรงวะไอ้เหี้ยตบแรงวะ
ห้าจะเอาเกิบจุบน้ำแล้วเตะคิงจบเกิบหาแห้งบ่
อ๋อ
กูจะเอา
เตย
รองเท้ากูจมน้ำมาเตะมึงจนแห้งอ่ะ
ลองแบบว่าสำเนียงแบบว่าเออเชียงใหม่นะเวลาเวลาเขาพูดกันเขาพูดน่ารักนะเป็นกลางอ่ะแล้วก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วพูดสำเนียงอย่างเงี้ยทำไมละบอล เป็นควยเลยเหรอ
เอาเกิบจุ่มน้ำ
เอาภาษากลางภาษากลาง จะพูดก็พูดไม่ฟัง
บอกอยู่ว่ามึงเนี่ยหูดับอีกแล้วนะ บอกว่าภาษากลางบอล
อยากจะเอาที่เตียงถนัดอย่างเดียวอ่ะ เตียงสนุกคนเดียวอ่ะ
รู้ไงพูดอย่างนี้จบได้
คือมีคนซื้อปลามาแหละ
เออ
แต้มอีสานโชว์ดิเวลาหาเรื่อง
โค้งตายกูอยากแตก
ไอ้เหี้ยนี่แรง ไอ้นี่แรงโกรธอันนี้กูโกรธจริง
ไอ้เดียวภาษาใต้ต่อ
หาได้เลย
เลือดแม่มีบ้าร้อยไหม สักร้อยไหมน้อง
สักร้อยคือ
ขอสักร้อยเลยไอ้เหี้ย
มั่วมั่ว
มั่วไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
กูนึกบ้าอยู่แล้วไอ้
ไอ้โอ้ตะโกนมาตะโกนสวรรค์ตะโกนมา
สวรรค์ตะโกนเลย
น้ำยา
อุตส่าห์ให้ airtime
น้ำพริกยายกู
น้ำจิ้มน้ำจิ้มยายกูอร่อย
น้ำยา น้ำยา
นี่ยังไม่ทันได้ดูดเลยดิ
ไปแล้วบ๊ายบาย
กดเบรกเหยียบพุทสตาร์ท
เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้บ้องวันนี้ไปด้วยกันนะ
เพล
บอกไว้นะ เหมือนเดิมมุมเดิมความร้อนเหมือนเดิมพูดคำเดิมเจอกันออฟฟิศ เอามันยังไงมาแจง
โอ้โห ยาวเลยขึ้นไปคุยกับไอแหลนด้วยเลยงั้นอะ
ทำไมอ่ะเอาคร่าวๆรวบๆรวบ
เอาเอาคร่าวๆใช่ไหมทำทำไม
คือ
เราเนี่ยไปทำแบบนั้นทำไม อย่างเงี้ยคือมันแบบพอมันไปถึงเหตุการณ์จริงแล้วอะเราค่อนข้างเจออะไรที่มันแบบว่ามันเฟลเยอะ คือการจัดการของพูดนะขอพูดก่อนว่ามันเป็นพนักงานพนักงานอะจัดการไม่ดี คือตามที่อื่นๆเมเจอร์อื่นๆเขาจะให้บัตรคิว เป็น ticket เมเจอร์บัตรคิวที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เขาจะมีคนแจกให้ แต่ที่ที่นี่แต่ไม่ขอบอกว่าที่ไหน เมเจอร์นี้คือไม่มีบัตรคิว ไม่มีอะไรให้เลยอะแล้วก็มาพูดว่าแบบว่าไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะจัดการ และถ้าใครวิ่งเขาจะจับออกเลยจากห้าง พูดอย่างนี้
ต้องเดินเหรอ
เออ แล้วหนูก็เลยพูดว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะประตูมันมีหลายประตู ถ้าสมมติว่าคนไม่รู้ตรงนี้ล่ะเขารออยู่อีกประตูนึงเขามารอตั้งนานแล้ว แล้วยังไงเขาจะได้คิวที่เท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วห้ามวิ่ง
นะห้ามวิ่ง แต่สุดท้ายวิ่ง แล้วหนูก็เลยพูดว่า อ้าว ไหนบอกว่าจะจับออกไง แล้วพนักงานพูดแค่ว่าวิ่งกันแล้ว
ก็คือแบบว่าไม่ได้มีไม่ได้มีความเป็นระบบอะไรแท้จริง
ไม่ แต่เอาจริงๆเราเข้าใจว่าทุกคนนะอยากได้บัตร เราเองก็อยากได้ แต่พอแต่มันควรมีการจัดการที่มันแบบว่าดีกว่านี้ เพราะว่าหนูกับไอแลนด์ไปตีสอง มันมันสิบชั่วโมงอะที่อยู่ตรงนั้น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าอ้าวคุณจัดคิวกันเหรอ แล้วเป็นการจัดคิวแบบไม่ใช่พนักงานจัดจัดกันเอง ซึ่งเราก็อ้าวทำไม
อ๋อแบบว่าคนไปซื้อบัตรก็ทำมันเอง
ทำกันเอง มีคนทำกันเองหมด แล้วพวกเราที่ไม่รู้ล่ะ เราคนแล้วคนอื่นที่อยู่ประตูอื่นล่ะเขาไม่รู้นะอะไรแบบเนี้ย แล้วทำยังไงอะอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าทำอะไรไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้
ก็เลยไม่บ่ายนะครับ BLACKPINK ไปเจอกันนะครับ ถ้าเกิดเจนนี่ดูอยู่ ลิซ่าดูอยู่นะครับ เขาดู
เผื่อเขาดู vlog มึง
เผื่อเขาดูเผื่อเขาเขาชอบ
บอกว่าเราทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่เลยนะครับเราจะไม่ได้เจอกันในปีหน้าแล้วนะครับถ้าเกิดมาอีกเมื่อไหร่ก็จะทำให้เต็มที่
เขาจะหมดสัญญาแล้วนะ
อะไรนะ
แบ็คพิงอ่ะ
ใช่เหมือนจะเลิกหรือจะหมดสัญญาจะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสที่เราจะได้ดูเขาครบๆอ่ะเมื่อไหร่
นั่นแหละเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
แบ็คพิงนะครับผมบ๊ายบายนะครับไม่ได้เจอกันนะฮะ
พวกเราชอบมากนะทุกคนในนี้ชอบหมดเลย
ใช่ชอบทุกคนเลยนะครับผมป้องชอบเปล่าเฮ้ยจีซู
จีซูคนนี้เพื่อนพี่ไปไม่ได้นะ
โอ้โห
ขอโทษทีขอโทษที
ไอสัตว์แล้วนั่งแดกหมูกรอบ คุยจีซูนั่งแดกหมูกรอบ
ซ้อมเต้นอยู่ซ้อมเต้น
อ่าโอเคยังไงค่อยว่ากันนะครับหนึ่งสองสาม
คิดซิคิดซิ
คาปูชิโน่ ชาดำเย็น ชามะนาว
ชาเขียว นมชมพู ชาไทย
แดงมะนาวโซดา ชาเขียวเอาไปยังเอาไปแล้วอะไรนะ
ชาบู
อุ้ยชาบูชาบูเฮ้ย game เป็นไงบ้างวะเฮ้ย
หิวเลยอ่ะไม่ได้เอาอ่ะรอบนี้
เอาครับเอาครับ พี่ป้อง ครับจอครับจอ
ตายน่ะตาย
โอ้โห ไปเข้าซีนบอกลาบ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคกลับบ้านครับจบงานแล้วแต่ว่าข้างนอกก็ยังฝนตกอยู่นะครับ มาตกอะไรตอนนี้ มูฟกลับบ้าน ทำขนมเหรอ
ใช่ นั่งคนปวดแขนมาก
ไม่ใช่เครื่องปั่นนะ
มันมีที่ไหนล่ะ
โอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับก็เลยจะเอาไปรวมกับคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะพรุ่งนี้มีงานนะครับงานที่ชื่อว่าอเมริกาครบรอบสิบห้าปีใช่ไหม
ใช่
สิบห้าปีอเมริกันนะครับผมจะพาไปดูรถสวยๆเท่ๆคลาสสิกคลาสสิกจากอเมริกันนะครับผม ข้ามไปอเมริกันกัน โย่สวัสดีวันใหม่นะครับผมแต่งตัวใหม่ๆนะครับผมทรงผมใหม่ๆแล้วก็ฝนตกแดดออกงงมากเลย แล้วตกหนักเลยนะไม่ใช่ว่าตกแบบว่าจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะดูดิ อะไรเนี่ยธรรมชาติแล้วตกแบบไม่มีสัญญาณด้วยนะเดินทางไปอเมริกาอย่างที่บอกเอาไว้นะครับไปออกเดินทางครับแล้วก็นี่คือสมาชิกทั้งสองคนที่ไปกับเราด้วยนะครับชะโงกหน้าขึ้นมาเร่ง โอเคกินข้าวกันมายัง
กินแล้วครับ
ตันหยองกินยัง ป๊อกป๊อกก่อนเป็นไง ไอ้ป้องเขาปวดปานมากกันนะป๊อกโอเคเจอกันที่งานแล้วกันนะครับผมยิงยาว โอเคครับผมถึงแล้วงานอีสานเอ้ย
ไม่ใช่
งานอะไร
สิบห้าปีอเมริกัน
สิบห้าปีอเมริกันนะครับผมนครนายกใกล้แค่ตูดม้วนหน้าก็ถึงแล้วนะครับโอ้ยขับรถเหนื่อยจังเลยนะ มึงไปนอนไหมไปหาที่นอนไหมนะรถนั่นนะเทศบาลนะไปไหม
ที่
นี่นี่คร่าวๆก่อนนะฮะสวยทุกคันนะบอกไว้เลยโอ้โหนี่ครับโอ้สวยมากไอ้รถพี่ตูนครับเป็นรถพี่ตูนนะครับรถพี่ชายเราเองครับอุ้ยอันนี้สวยมาก อันไหนอันนี้ก็สวยอุ้ยสวยบ้านเลยเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนอุ้ยอันนี้สวยมาก สวัสดีครับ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  อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูงานคร่าวๆเจอเพื่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกลับไปนั่งนั้นแหละตรงนั้นก็จะนั่งกันแบบเสียงดังกันทั้งคืนทั้งวันแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวทำมาดูรอบๆงานก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างงานอเมริกันดูแล้วก็จำแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้กับ ohana Amazing ครั้งที่สองนะครับ
spoil ไปเนี่ย
spoil เอาบอกเขาไปแล้วว่าต้องมีอีกแน่นอนอเมริกันสิบห้าปีแล้วว่ะหลักๆก็คืองานนี้คือมาดูรถนะครับมันสวยอ่ะ
เออมันดูมันดูเท่อะเท่แบบมีสไตล์
ใช่จริงๆแล้วอนาคตพี่ก็จะเอาสักคันหนึ่งนะ ดาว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 อุ้ยรักดูนู้นรักดูนู้น
อุ้ยมันก็แบบในหนังอเมริกา
ใช่อย่างนี้คือเหมือนเหมือนดรีมเวิลด์เลยอารมณ์แนวดรีมเวิลด์อุ้ยดูเสียนี่ดิ โอ้โห สวยจัดเลยแล้วก็ไม่ใช่มีแค่รถใหญ่นะมีมีแบบมอไซค์ด้วยนะอเมริกันเนี่ยจะเปิดกว้างมากเป็นกลุ่มที่แบบเปิดกว้างมากนะครับคือไปจังหวัดไหนรถเสียที่ไหนก็แค่กิ้งกลางกันก็จบแล้ว
ก็คือแบบ
จะมีคนใช่จะมีคนจังหวัดนั้นมารับน่ารักกันมากๆเลยครับอุ้ยบอมมาเล่
เอาไปแบบติดที่บ้านไหม
โอ้โหใหญ่เกินเบลเลอร์เลย อันนี้คือกลุ่มอนุรักษ์เครื่องยนต์โบราณนะฮะนี่ไงไม่รู้เครื่องอะไรครับขอเข้าดูใกล้ๆหน่อยครับอันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่
ยนต์เผาหัวครับพี่
มันเอาไปใส่รถอะไรพี่
กระโหลกสี
อ๋อ
พูดเยอะเมียชอบไอ้เหี้ย อย่าพูดเยอะไอ้ผัวทิ้ง เออไอ้ผัวนำเราอย่านำใช่ไหมอ้วน อ้าวขอโชคดีทุกคน เพลงเดียวเองไอ้เหี้ย
ขอเชิญเมามามาเลยพี่ตูนเป็น
ดีนะมีที่นี่อยู่อ่ะ
กลับแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคเอาเอา
ผมกลับแล้วนะ
ผมกลับพร้อมไอ้ดิวเว้ย
โอเคแม่ผมกลับแล้วนะ บ๊ายบาย
ดิวกลับเมื่อไหร่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่
เจอกันโชคดีก่อนนะบ๊ายบาย
เชิญครับเชิญครับเอาโยกขึ้นเลย สวัสดีครับ ปีหน้า ตามพี่ฝั่งไหนขึ้นไปด้วย
ก็หยุดบ้างสิ ผัดผัดบ้างสิกลับก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทีมงาน
กล้องแบตหมดอ่ะฝากติดตามผมได้ด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ตากันหน่อย
อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือทีม
แล้วถ่ายทำไมล่ะครับ
อะไรอะไรอ่ะ
อะไร
ครบรอบสิบห้าปี
ไป
ทำไมอ่ะ
ยินดีอย่างยิ่ง
เออเอากู มีแบตแล้วขอแบตหนะครับ
อันนี้เล้งอันนี้เล้ง
โอ้โหแล้วเอากลับไงวะเนี่ย ไอ้มองเราจะกลับไงวะเนี่ยเก้าอี้เราบานเลยว่ะ แล้วก็ดันประมูลนี่ได้อีก ทำไมมึงมาเร็วกว่ากูอีกวะ
กูปาดหน้ามึงเมื่อกี้นี่ไง
จริงอ่ะ
คุณปาดผม
ฮะ
เมื่อกี้คุณปาดผม
ผมไม่ได้ปาดคุณ
เหมือนกับตาคุณปาดผม
ปาดยังไง
อย่างนี้ อย่างนี้
ไม่เห็นกูปาดจริงเหรอเมื่อกี้ เนี่ยกูปาดโตเกียวอย่างนี้เลย ไป
เริ่มเพ้อเริ่มเพ้อเริ่มเพ้อไปแล้วเจอกันได้บ่าย
ครับพี่สวัสดี
บ๊ายบาย
อาจารย์บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคครับผมมาโผล่ที่ห้องดำเลยนะครับ <laughs> งงมากเลยคลิปนี้ ขอโทษด้วยครับผมมันอาจจะกระโดดวูบวาบไปหน่อยนะผมว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ งานที่อเมริกังผมถ่ายมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากดูเต็มๆ ไปดูได้ที่ช่องอากู Channel บ้านดำสบอนเกมกากนะครับผมเขาถ่ายกันไว้เยอะมากๆ ไปหาดูกันได้นะครับ และก็มาถึงช่วงท้ายคลิปสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาอะไรดีๆ ที่ผมไปเจอมาไปอ่านมาหรือไปสัมผัสมาเอามาแบ่งปันกันนะครับ ผมไปเจอประโยคนึงมาเป็นประโยคสั้นๆ แต่ได้ใจความมากเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าให้คุณเขียนลงกระดาษ สิบ ข้อว่าคุณ รักอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าคุณก็จะเขียนเยอะแยะมากมายนะครับ รักท้องฟ้า รักอากาศ รักคนรอบข้าง รักดนตรี รักธรรมชาติ รักแฟน รักพ่อ รักแม่ รักอะไรต่างๆ นานาที่ตัวเองรักนะครับผม แต่คุณลองถามตัวเองดูที่ว่าคุณจะเขียนว่าคุณรักตัวเองในข้อที่เท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเองสำคัญที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุด และเอาความรักที่มีต่อตัวเองไปแบ่งปันให้คนรอบข้างนะครับ นั่นคือความรักที่แท้จริงนะครับทุกคน ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้แล้วกันนะครับ ผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ตาดาเสร็จแล้วนะคะ นี่บลูเบอรี่ชีสเค้กของเฟิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือฟ้ามืดกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้นะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรไปหาเอาเองตามแบบ Facebook Google อะไรเงี้ยเพราะเฟิร์นก็เอามาจากนั้นเหมือนกัน <laughs> โอเค